สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูชุติยาเกษมทวีสุข สอนออนไลน์วิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้คุณครูจะสอนในสาระการเรียนรู้ที่ห้า วรรณคดีและวรรณกรรม การท่องบทอาขยานว่าด้วยเรื่องความหมายของบทหลักและบทรอง บทหลักและบทรองมีความหมายว่าอย่างไร มีความสำคัญอย่างไร เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ อาขยานเป็นบทท่องจำของภาษาไทย ฝึกความจำซึ่งเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง เพราะมนุษย์ต้องอาศัยความจำเพื่อเป็นเครื่องมือในการคิดวิเคราะห์และคิดสังเคราะห์ เป็นการฝึกวินัย เพราะการท่องให้จำต้องมีวินัย หมั่นฝึกหมั่นท่องอยู่เสมอ บทอาขยานที่กำหนดให้เรียนมีสองประเภทคือ หนึ่ง บทหลักหมายถึง บทอาขยานที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดให้นักเรียนท่องจำเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั่วประเทศ ส่วนใหญ่คัดเลือกจากวรรณคดีที่กำหนดให้เรียนตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่อง วรรณคดีสำหรับการจัดการเรียนการสอน ภาษาไทยตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประกาศณวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยกำหนดตอนที่ไพเราะถูกต้องตามฉันทลักษณ์และให้คติสอนใจ สอง บทรองหมายถึง บทอาขยานที่นักเรียนเลือกท่องตามความสนใจ มิได้เป็นการบังคับ โดยอาจเลือกท่องจากบทอาขยานที่กระทรวงศึกษาธิการคัดเลือกไว้ หรือบทประพันธ์ที่ครูผู้สอนแนะนำเพิ่มเติม หรือเป็นบทอาขยานที่นักเรียนชอบ นักเรียนแต่งขึ้นเองหรือผู้ปกครองผู้มีความสามารถในท้องถิ่นแต่งขึ้นก็ได้
สังทอง ตอนกำเนิดพระสัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ เมืองพรหมนครที่ยิ่งใหญ่ ยังมีเจ้าผู้ครองนครนามว่า ท้าวยศวิมล ผู้ปกครองบ้านเมืองด้วยความเมตตา ชาวเมืองอยู่เย็นเป็นสุข แต่ทว่า พระองค์ไม่มีบุตรธิดาสืบสกุล จึงทำพิธีบวงสรวงเทวดาเพื่อขอพร ขอให้มีลูกสืบราชสมบัติ และในคืนนั้นเอง ท้าวยศวิมลก็เกิดนิมิตฝันเมื่อยามสางว่า ฝันว่าอาทิตย์ฤทธิลง ตกลงตรงพักข้างทักษิณ ดาวน้อยพลอยค้างอยู่กลางดิน เราผินพักฉวยเอาด้วยพลัน มือซ้ายได้ดวงดารา มือขวาคว้าได้สุริฉัน แล้วหายไปแต่พระสุริยัน ต่อโศกสันร่ำไรจึงได้คืน รุ่งเช้า ท้าวยศวิมลจึงเรียกโหรหลวงมาทำนายฝัน
จับยามสามตาคิดบวกลบคูณหารแล้วได้คำทำนายว่า พระองค์จะได้พระโอรสจากพระมเหสีที่มีบุญญาธิการแต่ดวงชะตาเจ้าชายน้อยต้องระหกระเหเร่ร่อนพลัดพรากจากบ้านจากเมืองไปไกลแสนไกลจวบจนภายหลังจึงได้กลับมาส่วนดวงดาวนั้นหมายถึงพระราชธิดาอีกพระองค์ที่เกิดจากพระสนมพระเจ้าค่ะ อุเมฝันดีซะด้วย ฝันว่าจะได้ลูกมาทีก็มาพร้อมกันทั้งชายหญิง ถ้าฝันเป็นเรื่องจริง ท่านเตรียมจัดงานฉลองได้เลยข่าวใหญ่ข่าวดีนะเนี่ย <laughs>
หลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวดีขึ้นจริงๆ พระนางจันเทวีพระมเหสีทรงตั้งครรภ์ พร้อมๆกับนางจันทาสนมเอก ท้าวยศวิมลดีใจเป็นอย่างมาก ให้ข้าราชบริพารดูแลพระนางทั้งสองเป็นอย่างดี ชาวเมืองและทุกคนในวังต่างดีใจ รอคอยพระโอรสและพระธิดาอย่างมีความสุข ยกเว้นพระนางจันทาสนมเอกที่ไม่ยินดีเลย
ถ้าลูกในท้องเราเป็นผู้หญิง ลูกของมเหสีจันเทวีเป็นผู้ชาย จริงตามคำทำนายของโหรหลวง ก็แย่นะสิ นี่ นางกำนัน นำซองจดหมายพร้อมกำปั่นทองหีบนี้ ไปให้โหรเดี๋ยวนี้เลยนะ ถือไปดีๆ อย่าให้ใครเห็นด้วยล่ะ เข้าใจไหม จงใช้คำทำนายของท่าน สร้างทรัพย์สินเงินทองให้กับตัวเอง ทำอย่างไรก็ได้ ให้มเหสีและบุตรที่จะเกิดมาถูกเนรเทศออกไปจากเมืองนี้ หีบทองนี้ถือว่าเป็นของขวัญของกำนันมากมายกว่านี้รออยู่ เมื่อทำงานเสร็จ เข้าใจนะ ไม่ต้องห่วง ไม่มีหลักฐาน จดหมายจะทำลายตัวเองเมื่อท่านอ่านจบ
โอ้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 แรงริษยาอย่างมีอำนาจร้ายกาจเผาทำลายได้ทุกสิ่งแม้แต่ทำลายตัวเองโอ้โอ้อุ้ยอุ้ย
เก้าเดือนผ่านไป
หนึ่งสองสามสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปดโยโอ้โอ้ยไม่ใช่แล้ว หนึ่ง สอง สามสี่ นับมาถึงร้อยเป็นสิบรอบแล้วน้องหญิงทั้งสองเป็นยังไงบ้างอะหมอหลวง โอ้ใกล้แล้วพระเจ้าค่ะอดใจนิดท่านท้าวยศวิมล เอาท่านหญิงเบ่งอึบ ฮึบท่านหญิงจันทราเบ่งฮึบฮึบ โอ้คลอดแล้วพระราชธิดาน่าสะสวยน่ารักน่าชังพระเจ้าค่ะ ลูกใครน้อน่ารักน่าชังเชียว ปากนิดจมูกหน่อยแก้มยุ้ยน้อยๆสวยสุขใสดังดวงดาราที่ข้าฝันถึงเลย พระมเหสีแบ่งอืบอืบพระเจ้าค่ะ
มเหสีสู้สู้มเหสีสู้ตายมเหสีไว้ลายสู้ตายสู้สู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย คลอดลูกไม่ได้แข่งกีฬาสีเอ้ามเหสีแบ่ง
โอ้ย โอ้ย
คลอดแล้วคลอดแล้วโอ้โอ้โอ้ เย่คลอดแล้วลูกชายใช่ไหมข้าได้ลูกชายใช่ไหมหมอหลวงเป็นไงหน้าตาหล่อเหมือนใครเอาเอาบอกมาเร็ว โอ้โอ้โอ้คือเออเออเออจะมัวเออมัวอ้าอยู่ทำไมล่ะให้ไวบอกมาพระโอรสหน้าตาน่ารักรูปหล่อเหมือนใครเหมือนข้าใช่ไหม เออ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  หรือว่าเหมือนมเหสี เออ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  อูวะท่ามากนะท่านหมอ บอกมาซะดีๆไม่งั้นจะโดนหวายหลังลายบอกมาให้ไวเลย เออจะอุ๊ยคือคือว่า มองแล้วไม่เหมือนท่านท้าวยศวิมล เออว่าไป มองอีกทีก็ไม่เหมือนมเหสี อ้าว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 ปากดีนี่หวายมา เอ้ยไม่ใช่หวายนี้หวายโบยหลังหมอหลวงต่างหากเล่า อุ้ยเออพระพระอาญาไม่พ้นเกล้าเรื่องจริงไม่ได้โม้ที่ว่าพระโอรสไม่เหมือนใครเออเพราะว่าเออเออเพราะเพราะ เพราะอะไรก็ว่ามาอย่าอ้ำอึ้ง อึ้งอ้ำ เฮ้ย เพราะโอรสเออปปปปปปเป็นเออเออ เป็นอะไรก็ว่ามา โอโอรสปปปเป็น หอยสัง ฮะ หอยสัง หอยสังเออปปปปปป
หอยสัง เป็นลม
เป็นลมเออ
วันนี้สำหรับนักเรียนระดับชั้นป .ห้า เราจะมาท่องบทอาขยานบทหลักเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสัง นักเรียนมาฟังการท่องบทอาขยานเป็นทำนองเสนาะพร้อมๆกันเลยค่ะ
เมื่อนั้นพระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา จะใครออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านเกล้าเป็นหนักหนาง เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วรำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิดพิสมัย พระคุณล้ำลบ ภพไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการ ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าวของพระแม่เจ้าอยู่เช้าชัน คุยเขี่ยเรียรายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะรำไร เยี่ยมลอดสอดดูทั้งซ้ายขวา จะเห็นใครไปมาก็หาไม่ ออกจากสังพรันทันใด ช่วยจับไม้ได้ไล่ตี กอบเก็บข้าวหกที่ตกดิน พันพินลอบลับขยับนิ่ง เลี้ยวดูผู้คนชนนี จะหนีเข้าสังกำบังตน หุงข้าวหาปลาไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สาละวนเล่นพลางไม่ห่างดู
สำหรับงานที่คุณครูจะมอบหมายนักเรียนในวันนี้ ให้นักเรียนไปฝึกท่องบทอาขยานเป็นทำนองเสนาะอัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูทางไลน์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ